เทาทุกวันนี้ครับพาไปดูเจ้าของอู่ใจดีที่อยุธยานะครับเขาบอกว่าทุกวันนี้กู้ภัยทีมแพทย์ทำงานกันหนักมากโดยเฉพาะรถกู้ภัยเนี่ยวิ่งกันทั้งวันทั้งคืนเจ้าของอู่บอกกู้ภัยตอบแทนสังคมผมจะตอบแทนพี่เองซ่อมรถให้ฟรีเลยติดตามในข่าวเช้าวันเทาทุกข์ครับ
ขอ
ไปหาป๋าหน่อยครับนี่หน้าป๋าฮะเจ้าของอู่ครับป๋าอายุไม่เยอะนะครับ35เองคุณสราวุธแก้วภูลศรีครับเจ้าของอู่ช่างหนึ่งอยุธยาร้านตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชียทางเบี่ยงเข้าโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโด่งดังครับตอนนี้โซเชียลชื่นชมเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอัดคลิปแชร์ลง TikTok ประกาศเลยรถกู้ภัยซ่อมฟรี ช่วยฟรีเป็นอะไรเข้ามายางบวมยางแตกอะไรทำให้หมดฮะเมื่อวานนี้มีกู้ภัยเอารถยนต์ยางแตกระหว่างที่กำลังผู้ป่วยรับผู้ป่วยติดเตียงกลับบ้านที่นครสวรรค์เข้าไปเปลี่ยนยางคุณสราวุธสั่งเลยให้ช่างในอู่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้น และมีแถมเนี่ยนะฮะขนมโรตีสายไหมแหม่ของนางอยุธยา ฝากไปให้ทีมงานกินกันระหว่างทางด้วย ก่อนหน้านี้มีสาวกู้ภัยจากปราจีนบุรีนะครับนำผู้ป่วยมาส่งที่อยุธยาแต่ว่ารถมีปัญหาคุณสราวุธก็จัดการซ่อมหัวฉีดให้โอ้โหเป็นหมื่นนะฮะ
อืม
แต่ว่าเจ้าของอู่ยืนยันไม่คิดตังเลยสักบาท คุณสราวุธบอกว่าที่ตัวเองออกมาช่วยเหลือกู้ภัยเพราะว่าเมื่อ2วันก่อนเห็นคลิปกู้ภัยไงทำงานกันหนักมากออกไปช่วยส่งคนไข้แต่ระหว่างทางรถเสียไม่มีอู่รับซ่อมเพราะว่าทุกคนกลัวติดเชื้อโรคกันหมดฮะกู้ภัยเขาน้อยใจตัดพ้อลง TikTok เนี่ยนะครับลอกสติกเกอร์ข้างรถออกตัวเองเห็นคลิปแบบนั้นแล้วหดหู่ฮะเพราะกู้ภัยก็ถือว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือต่อลมหายใจกับคนป่วยแต่เวลาที่กู้ภัยเดือดร้อนทำไมเราถึงไม่ช่วยกัน คำถามนี้เกิดขึ้นในใจคุณสราวุธเลยตัดสินใจแบบนี้ฟังเสียงหน่อยครับ
มันหดหู่อะพี่คือเขาช่วยเหลือฟรีนะครับช่วยเหลือคนอื่นได้หมดแต่ว่าเวลาที่เขาแบบเดือดร้อนนะครับขอความช่วยเหลือใครไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเหลือเขาเลยอ่ะมันก็เลยเรามีความสามารถตรงเนี้ยเราก็อยากใช้ความสามารถเรานะครับเรามีเงินทุนอยู่นิดนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยเราอยากช่วยเหลือตรงเนี้ยถ้ามันแบ่งเบาภาระกันได้มันช่วยได้ก็ช่วยกันไปครับพี่
คนละเล็กละน้อยนะครับพี่สราวุธบอกว่าฝากถึงกู้ภัยที่ขอความช่วยเหลือนะฮะขอให้เป็นเคสฉุกเฉินจริงๆอย่างเช่นวิ่งวิ่งอยู่รถพังระหว่างทางเนี่ยเดือดร้อนจริงๆเข้ามาให้พี่เขาดูแลได้แต่ว่าบางเคสติดต่อเข้ามาตอนนี้เขาบอกติดต่อเข้ามาเยอะมากเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอาจจะช่วยเหลือทั้งหมดไม่ไหวนะครับเพราะว่าหน้างานมีลูกค้าเหมือนกันอันนี้เรียนกันตามตรงนะฮะฝากมาจากพี่สราวุธอู่ช่างหนึ่งอยุธยาครับ
คนไทยใจดีนะคะ ช่วยอะไรได้ก็จะช่วยกันค่ะเช่นเดียวกับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ